สวัสดีนะคะ สวัสดีเด็กๆ ชั้นป .หนึ่ง ทุกทุกคนเลย คราวที่แล้วนะคะ คุณครูให้อัดวิดีโอสะกดคำศัพท์มาใช่ไหมคะ เด็กๆ เริ่มคล่องขึ้นแล้วนะ ฝึกสะกดบ่อยๆ นะ เด็กๆ จะจำได้เอง มาวันนี้เรามาทบทวนคำศัพท์สิ่งของที่เราสะกดกันไป เด็กๆลองลองดูไปกับคุณครู แล้วตอบดูซิว่าเด็กๆ รู้หรือเปล่าว่าคืออะไร อะไรเอ่ย ใครรู้แล้วตอบโชว์ออกมาเลย มันคือ pen สะกดไปพร้อมๆกับคุณครู P E N pen ปากกาค่ะ มาต่อกันที่รูปที่สองค่ะ มันคืออะไรเด็กๆ pencil ใช่ไหมคะ สะกดไปเลย พร้อมกันเริ่ม P E N C I L pencil ดินสอค่ะ ลองรูปต่อมาดูนะตอบโชะมาเลย หนังสือเรียกว่าออกเสียงชัดๆ book book เยี่ยมเลย ลองสะกดไปพร้อมกันเร็วๆ B O O K book หนังสือค่ะ มีหนังสือต่อไปสมุดจดหรือสมุดโน้ตเราเรียกว่า notebook สะกดไปพร้อมกันเลย เริ่ม N O T E B O O K notebook ก็คือสมุดจดนั่นเอง ต่อไปมันคืออะไรนะ มันคือ ruler ruler สะกดค่ะ R U L E R ruler ไม้บรรทัดค่ะ รูปต่อมาใครได้ตอบออกมาเลย มันคือ chair chair ก็คือเก้าอี้ C H A I R chair เก้าอี้ค่ะ รูปสุดท้ายออกเสียงยากนิดนึง เด็กๆฟังนะคะ ออกเสียง desk ออกเสียงคือข้างหลัง desk D E S K desk โต๊ะนั่นเอง ในส่วนของวันนี้นะคะ คุณครูจะสอนในเรื่องของการถามตอบนะคะ เด็กๆถามคำถามตามคุณครู What is this? เสียงสูงขึ้นไป What is this? ออกเสียงใหม่ค่ะ What is this? เราจะถามว่านี่คืออะไร สัปดาห์นี้วันอาทิตย์เรามีสอบด้วยนะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วคุณครูคิดถึงจะสอบเรื่องนี้แหละ ตั้งใจนะอ่าลองดู คุณครูถามก่อนนะคะว่า what is this? นี่คืออะไรคะเดี๋ยวเวลาตอบเด็กๆตอบแค่ it is a แล้วตามด้วยชื่อสิ่งของที่นักเรียนเห็น ดูตัวอย่างแรกกันนะคะ นักเรียนเห็นอะไร คุณครูถาม what is this? เด็กๆก็ตอบคุณครู It is a แล้วตามด้วยสิ่งของคือ pen. It is a pen. ลองดูนะ ลองตอบไปกับครูนะ สิ่งนี้เรียกว่าอะไร คุณครูถามก่อน What is this? เด็กๆตอบครูค่ะ It is a ruler ยอดเยี่ยมนะ ใครตอบได้นะ ฝึกนะ มาดูมาดูรูปต่อไป คุณครูถามก่อน What is this? เด็กๆตอบครูสิคะ It is a chair เยี่ยมเลย แถมคุณครูอีกข้อหนึ่งแล้วกัน คุณครูถามค่ะ What is this? เด็กๆตอบครูสิ It is a desk. เก่งจังเลย It is a desk ก็คือโต๊ะเรียนนั่นเอง เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า เด็กๆเอาเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ page สิบหก คือหน้า สิบหก นั่นเอง เด็กๆแค่เติมคำศัพท์ลงไปว่าสิ่งเหล่านี้คืออะไร It is a อะไรก็เติมลงไปตามรูป เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ วันอาทิตย์นัดสอบตอบคำถามนะคะ เรื่องเกี่ยวกับสิ่งของในหน่วยที่สองนี้นี่แหละ คุณครูก็จะถามว่า what is this? แล้วให้เด็กๆตอบ it is a อะไรก็ว่าไปค่ะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วเด็กๆลองฝึกซ้อมตอบคำถามดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันชั่วโมงต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ